ออกจาริก ตามฮอยครูบาอาจารย์เพิ่นบอก ฮู้อยู่ว่าลำบาก
สิไปฮอดไสก็คิดว่าเดี๋ยวนี้
บาดนี้พอไปสักพักมันก็สิบ่ลำบาก ไปเรื่อยๆ นี่แทแล่ แทแล่เขาเอิ้น แต่ว่านี่ว่ามันแทแล่แล้วนี่
ฟังดีๆ เป็นธรรมอยู่เด้
แทแล่เด้นี่ บ่แม่นว่าแทแล่เด้ คือเขาแทแล่อยู่ ความหมายเฮาย่างแบบแทแล่แทแล่ไปเลย ย่างไปไปเลย ขามันบ่อยากไป
บาดนี้สิไปกินข้าวไสบาดนี้
ก็บ่ว่าเท่านั้น แล้วแต่สิมีสิเป็นสิไป
นี่ บ่มีโยมสามารถสิได้บิณฑบาต
ก็บ่เป็นหยัง
นี่
ถือว่าทำลาย
เฮาทำหน้าที่ของเฮาไป
ถือว่า
บ่ได้บิณฑบาตสามารถสิได้กินบาด
พุทธเจ้าเพิ่นว่า ร่างกายคนเฮานี่มันสามารถอยู่ได้ ถ้าแม้แต่น้ำก็อยู่ได้อยู่แล้ว บ่ตายง่าย เพิ่นก็ให้เท่านั้นล่ะ ปรมัตถ์ปรโมทย์ของเพิ่น
ก็ได้ฆ่ากิเลสไปอีกระดับหนึ่งเนาะ ฆ่าความอยากไปอีก
แต่ว่าเชื่อเพิ่นเถอะ บารมีธรรม เฮาเฮ็ดคุณงามความดีนั่น อยู่ในป่าก็ได้กินน้ำแข็งนะ เฮ็ดมันเป็นจังได๋ คันแม่นพระครูบา